รับของได้ทางด้านโน้นได้เลยนะคะ
ไม่ถูกไหมจ๊ะ
เป็นบอกเราก็ดี แห้งแห้งแล้ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ gowithnont นะครับ gowithnont EP นี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สกลนครนะครับผมทริปเที่ยวสกลนครแล้วก็บึงกาฬนะครับ 2 วัน 3 คืนนะครับ เราจะไปที่พระธาตุเชิงชุมกันก่อนนะครับเป็นพระธาตุสำคัญนะครับของจังหวัดสกลนครนะครับ จากนั้นเราก็จะขับรถไปที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับของจังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวเราจะขับไปกินข้าวเช้ากันก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมกันนะครับ ทีนี้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปนมัสการพระธาตุนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากินกันก่อน เพราะว่าไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่ ขึ้นรถทัวร์มา แต่ว่าตอนนี้คือหาร้านไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของแบบ ชุมชนนะครับ แต่ยังหาร้านข้าวไม่เจอเลย เดี๋ยวถ้ากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ค่อยมานมัสการพระธาตุกันครับ เอ๋ เดี๋ยวเขา
ดูคลิปดูไอ้นี่เยอะหรือเปล่า
โกโกวาไง ขอบคุณครับ ข้าวเช้ากันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับ ไปนมัสการพระธาตุเชิงชุมนะครับผม ก็เดี๋ยวบรรยากาศภายในวัดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ
There's not much to do when all I can
น่ารักเลย ตอนนี้ครับเราก็อยู่ภายในบริเวณของ วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ ข้างหลังของเราก็คือพระธาตุเชิงชุมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศแล้วก็ไหว้สักการะพระธาตุกันนะครับผม
It's been way too long.
พระธาตุเชิงชุมตั้งอยู่ในวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนคร โดยพระธาตุองค์นี้นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์เอาไว้ และภายในพระวิหารยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระองค์แสน พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสนที่สวยงาม และยังศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยนะครับ สำหรับองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ จะหันหน้าไปทางหนองหานในทิศตะวันออก เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูน รูปทรงสี่เหลี่ยม สูง 24 เมตร ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนบนเป็นทรงบัวเหลี่ยม ไม่มีลวดลายประดับ ยอดฉัตรทองคำเหนือองค์พระธาตุเชิงชุมทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ มีน้ำหนัก 247 บาท และที่ฐานเจดีย์มีซุ้มประตูทั้ง4ด้าน มีลักษณะเป็นยอดปราสาท ข้างในทึบ สร้างด้วยศิลาแลงและหินทรายแดง ซุ้มประตูหลอกแบบขอม ด้านทิศเหนือ ใต้และทิศตะวันตก ส่วนซุ้มประตูทางเข้าจริงจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกภายในพระวิหาร
You are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside
แต่แรกเริ่มนั้นพระธาตุเชิงชุมเป็นปราสาทหินทรงศิลปะแบบขอมนะครับ ภายในกรอบประตูทางเข้าอุโมงค์ด้านขวามือ จะมีจารึกพระธาตุเชิงชุมอักษรขอมโบราณอยู่ ราวพุทธศตวรรษที่ 16 ซึ่งองค์พระธาตุเชิงชุมในปัจจุบันเป็นศิลปะแบบล้านช้าง เนื่องจากช่วงที่มีอิทธิพลของอาณาจักรล้านช้างแผ่เข้ามาในบริเวณภาคอีสานของประเทศไทย ราวพุทธศตวรรษที่ 19 และได้มีการบูรณะองค์พระธาตุขึ้นมาใหม่ จนทำให้เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับ
โอเคครับทุกคนข้างหลังของเรานะครับ ก็คือภายในบริเวณขององค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ ก็ เขาบอกสุภาพสตรีอะครับห้ามเข้านะครับผมข้างในก็จะมีพระพุทธรูปโบราณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็อยู่เยอะแยะเลยนะครับ
ต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปชมพระอุโบสถของวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารกันนะครับ ซึ่งพระอุโบสถหลังนี้นะครับมีสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับ โดยภายในจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะและยังมีพระพุทธชินราชจำลองเป็นพระประธานอยู่ในพระอุโบสถ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของพระอุโบสถหลังนี้กันเลยครับ
You're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would.
คือเขาบอกว่าถ้ามาถึงพระธาตุเชิงชุมนะครับ ต้องมาเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุนะครับ3รอบนะครับ ได้ทั้งบุญกุศลนะครับ รวมทั้งมี สามารถแก้ปีชงได้ด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะไปเวียนเทียนกันนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ผมขอบคุณครับ โอเคนะครับ
ที่มีโอกาสได้บูชาบารมีต่อเสมาที่หุ่นบารมีไว้ในวันนี้นะครับ มาด้วยกัน
เตือนนะครับตอนนี้สัญญาณนะครับให้เจริญนะครับโชคดีมีชัยนะครับเดินทางให้ปลอดภัยก็แล้วกันเด้อ
ครับขอบคุณครับ
มีชัยชนะตลอดเส้นทางของการเดินทางและของการดำเนินชีวิตด้วยเทิญสาธุนะครับวันนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องชาวเที่ยงนคร
สาธุขอบคุณครับ ครับ อันนี้เขาก็ให้อันนี้1 อันนะครับ
นะอย่างน้อยๆเราก็ได้พลังจิตพลังใจที่ดีเนาะนะครับเรายังคิดอยู่เสมอได้ทำบุญนะ
ไปวัด เข้าไปวัด
บุญจะปกปักรักษาบุญ
อันนี้คือข้อห้ามนะครับ ห้ามแล้วก็ เขาก็จะมี กระโปรงให้เปลี่ยน นะครับเป็นแบบนี้ตอนนี้นะครับผมได้เลขแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าได้18ล้านต้องกลับมาที่นี่อีกรอบนะครับ
ท้องฟ้าสดใส เมื่อเช้ามีหมอกวันนี้เราเจอหมอกนี่มากเลยนะ นี่บ้านเซกา
ข้างหน้าของเราคือท่าเรือนะครับสำหรับที่จะเป็นทางขึ้นไปเพื่อไหว้ปู่อือลือนะครับผม